สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 24 เดือน 10 กันนะครับผม สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไร เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลย สำหรับในวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นหิมะตกเล็กน้อย ช่วง 11:06 ถึง 12:06 และช่วงต่อไปก็จะเป็นฝนตกหนัก ช่วง 18:36 ถึง 19:36 ครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในเขตจับเลย ก็เข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับผม มาที่สภาพอากาศฝนตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เราลงมาดูกันต่อในสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม ก็ย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยนะครับ สภาพอากาศฝนตกหนักก็จะมีโปเกมอนตามที่เห็นเลย เราลงมาดูในสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยเลยครับ ครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม ในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย